ว่ายังไงคะเฝ้าตลอดเวลาเลยคะกินแมงเหรอคะ กินแมงเหรอคะโอ้โห ไม่ไปไหนเลยเฝ้าตลอดเวลาเลยเหรอคะลูก เฝ้าเนี่ยเฝ้าตลอดเลยนะ เฝ้าตลอดเลยนะโอ้โห เฝ้าตลอดเลยเนี่ย <laughs> เขาอยู่เฝ้าทุกวันทุกวี่เลยเนี่ยอยู่เป็นเพื่อนทุกวันเลย โอ้โห อยู่เป็นเพื่อนทุกวันเลยนะคะ <laughs> กินแมงมีเลขอะไรไหมคะ มีเลขอะไรคะตรงคอคะ โอ้เลขอยู่ข้างล่างนั่น โอ้โหเลขอะไรล่ะคะ อ่าฮะ เอากินแมลง เอาหงายขึ้นหน่อยสิ ขอดูเลขหน่อยสิคะ เลขที่พุงอะไรคะ ไม่ไปไหนเลยอยู่ด้วยทุกวันเลยค่ะ อยู่ด้วยทุกวันเลยค่ะ เลขอะไรคะ เลขอะไรคะอยู่ที่พุงนะคะ อุ้ย48นะคะ48เห็นชัดแล้ว ชัดสิดูชัดๆสิ ดูชัดๆสิคะ อ๋อ ดูชัดๆสิคะ44หรือ48คะ โอ้โห ไม่ไปไหนมาไหนมาเฝ้าทุกวันเลย ดูสิโอ้โหเล็บสวยด้วย เล็บสวยด้วยนะคะ เห็นชัดไหมคะ44หรืออะไรคะ <laughs> โอเค โอเคโอเค โอเค